น่ารักเนอะน่ารักดีนะครับผมสามเฉียบนะเฉียบเฉียบเฉียบฮะ โอ้ยนี่ผมดูมาเนี่ยเวลาในกล้องเนี่ย15 นาทีแล้วนะครับผมแต่ผมรู้ว่าต้องตัดออกเยอะมากนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเข้าไปกดไลค์แฟนเพจปริมคุงใครมีคลิปเด็ดๆเข้าไปคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมไม่มีแรงๆเลยวันนี้ ลิซ่า จินตนาการเก่ง ไอ้เพลงติดลิขสิทธิ์มั้ยเนี่ย เดี๋ยวผมเบาเสียงเยอะ
Is it good?
ไอ้สัตว์ดีดีดี ลิซ่าน่ารักนะ เหมือนเขาอยู่กับมึงอะ ดีว่ะกินนี้ดี แต่ลิซ่าดีอยู่แล้ว จะไม้จับมือ มึงไอ้สุดยอดจริงอะ ผมชอบอ่ะน่ารักดีนะครับไม่ใช่คลิปคนไทยนะของใคร เขามีเบื้องหลังให้ดู สี่เฉียบท่านผู้ชมเฉียบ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 ฮะก็เป็นการเติมเต็มนะครับผมสำหรับจินตนาการนะครับแหมมันชอบใครก็สิทธิ์ของเราถ้าเราไม่ทำให้เขาเดือดร้อนหรือว่าทำให้เขาเสื่อมเสียนะครับผมก็ผมมองว่าน่ารักดีไปกันต่อท่านผู้ชมฮะเริ่มดีขึ้นนะอะไรอ่ะ